ครับผม บัดนี้ก็มาเฮ็ดเหยื่อให้กุ้งนะครับ ได้เอาอาหาร เม็ดอาหารนะครับ เม็ดอาหาร อาหารปลาเฮานี่นะครับ อาหารปลาดุกปลาหยังนี่แหละครับ เอามาแช่น้ำไว้ครับ แช่น้ำแล้วก็เอามาบีบคั้น คั้น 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 คั้นนะครับ คั้น คั้นเสร็จแล้วนะครับ คั้นเสร็จแล้วก็เอามาผสมใส่น้ำครับ นะครับ บางเม็ดก็จับคั้นบ่ได้เต็มนะครับ นี่ครับ คั้นแล้วมันก็สิเป็น นี่ครับ คั้นแล้วเราเอามาผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำแล้วก็มาคน คน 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 คนนะครับ ให้มันเข้ากัน ทีนี้เฮาก็สิเอาแนวมาตักนะครับ ตักสาด สาดไปให้มันทั่วๆ นะครับ เพราะว่ากุ้งมันก็อยู่ไปนำทั่วไปนะครับ จะให้ช่วงสวยๆ กันนะครับ สวยๆ สายๆ นะครับ ช่วงสายๆ กับช่วงแลงๆ ก็ได้ครับ ช่วงแลง ช่วงบ่าย 5 บ่าย 4 โมง บ่าย 5 โมงจั่งซี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ก็สิให้ประมาณนี้นะครับ ก็สิได้แล้วก็สิเอามาตักจั่งซี้นะครับ ตักแล้วก็สาดไปครับ สาดไปให้มันทั่วๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สาดไปรอบๆ เลยครับ สาดไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ เฮาก็ย่างไปรอบๆ เฮาก็ให้ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ให้มันทั่วๆ ไป ทั่วๆ กันนะครับ เดี๋ยวกุ้งฝอยน้อยมันสิมาบ่ถึงครับ ก็พยายามสาดให้มันทั่วๆ ทั่วๆ หนองเฮานี่แหละครับ นี่ครับ ก็สาดไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สาดไปให้มันรอบๆ นะครับ เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ ครับ เอาฝั่งทางนี้ก่อนก็ได้ครับ เฮาก็ให้ฝั่งทางนี้ไปก่อน ไปให้ฝั่งทางพุ้นก็ได้ครับ นะครับ สาดไปให้มันทั่วๆ นะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ เนาะครับ บดอาหารให้มันละเอียดเท่าใดยิ่งดีครับ เพราะว่ากุ้งมันสิได้กินอาหารง่าย นี่ครับ สาดไปเลยครับ นี่ครับ ให้มันรอบๆ อาหารเฮาบดละเอียดแล้ว กุ้งก็กินง่ายอยู่แล้ว แม่นให้แต่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ ว่าแต่สาดให้มันไปอยู่กลางๆ เลยเนี่ยครับ กุ้งมันก็หากินยามคืนมันก็ขึ้นมาขอบคือเก่าครับ บางตัวมันมีหม่องอาศัยหม่องอยู่ มันก็สิบ่ค่อยขึ้นมา มันก็สิหากินอยู่นำ อยู่เลาะกลางๆ นะครับ มันก็สิมีหม่องเกาะหม่องหยังอยู่ เพราะว่าได้เอาสาหร่ายเอาอิหยังลงครับ มันก็สิมีพวกสาหร่ายเกิดขึ้นมาเองก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ พวกสาหร่ายที่มันเกิดขึ้นมาเองครับเนี่ย มันก็เกิดเต็มบ่อเลยครับ พอดี แล้วก็ได้เอาแหนอิหยังอะ แหนสาหร่ายหางกระรอกบ่ เอิ้น ก็ได้เอาลงคือกันครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยาย ก็เริ่มขยาย เริ่มหยังหลายขึ้นแล้วครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ให้ไปรอบๆ ครับ กุ้งจะได้กินทั่วถึง นี่ครับ เนี่ย มันก็จะเป็นมุ่นๆ แบบนี้แหละครับ ครับ สาดให้ไปจังซี่แหละครับ กุ้งก็สิได้กินทั่วๆ กัน ยักอ้อมหนองเลย อ้อมบ่อกุ้งครับ นะครับ ฝั่งทางพุ้นก็ให้แล้ว มาให้ฝั่งทางนี้ต่อ นี่ครับ ให้ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ คือมีลมแฮงจักหน่อย สาดแฮงจักหน่อย เพราะว่าลมมันมาทางนี้ ครับ ให้เป็นรอบๆ ให้มันรอบๆ ให้มันทั่วถึง บางตัวมันบ่ฮอดแล้วครับ บางกลุ่มมันก็บ่ได้กิน เพราะมันอยู่ เราก็ต้องย่างให้รอบๆ หนอง รอบบ่อครับ นี่ครับ รอบพอดีครับ อ้าว นี่แหละครับ ตัวสิย่างอ้อมมากะเมื่อยเติบแล้วครับ โอ้ย <laughs> เซาหามาบ่แล้ววะนี่ ถือว่าออกกำลังกายไปนำครับ กะขอบคุณที่รับชมรับฟังเนาะครับ กะขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้อง กะฝากกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ของกับผมเนี่ยนะครับ มักหยังกะเฮ็ด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ